นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 การรับมือและการเตรียมความพร้อมทางเศรษฐกิจเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดและการเมืองไทยในปี 2564 หัวข้อหลัก ประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบ 2 ในประเทศไทยอย่างไรบ้าง คำตอบจากคุณทักษิณ อย่าไปตกใจมาก จริงๆแล้วมันอยู่ที่ทัศนคติในการทำงานว่าอยากจะเป็นในลักษณะให้ควบคุมหรือป้องกัน ซึ่งการควบคุมเชื้อโรคมันสั่งไม่ได้ เชื้อโรคไปได้ทุกที่ทุกเวลา แต่คนที่เชื้อโรคจะมาติดนั้น ถ้าให้ความรู้กับเขาดีๆ เขาจะไม่ตกใจ จะเข้าใจ และป้องกันตัวเองได้ ตอนนี้ที่ทั้งโลกตกใจ เพราะรอบแรกที่ระบาดนั้น ไวรัสมันมีหลายตัว ส่วนใหญ่เรามีภูมิคุ้มกัน เช่น เหมือนไข้หวัดใหญ่ เมื่อก่อนก็คล้ายๆไวรัสตัวนี้ เราไม่มีความรู้ เราก็เลยกลัวไปหมด จนมีวัคซีนเกิดขึ้น วิธีการรักษาง่ายขึ้น คนก็ไม่กลัว ฉะนั้นแล้ว มันเป็นเรื่องที่เราชินกับมันแล้ว ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกัน ก็เลยหยุดกลัว ส่วนไวรัสโควิด -19 เกิดขึ้นใหม่ ซึ่งมนุษย์ยังไม่มีภูมิคุ้มกัน และเกิดได้ในหลายรูปแบบ ตอนนี้ร่างกายเรายังสู้ไม่ได้ คนที่ตายจริงๆแล้ว ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า เปราะบาง เช่น ผู้ที่มีอายุเกิน 70 ปี มีโรคประจำตัว เช่น โรคอ้วน เบาหวาน หัวใจ ความดันสูง ดังนั้น ถ้าเราให้อำนาจในการคิด การตัดสินใจกับประชาชน โดยการให้ความรู้ การป้องกัน จะดีกว่าการควบคุม เช่นที่ดูไบ มีการเสียชีวิตจากโควิด 600 กว่าคน ก็ถือว่าไม่มาก แต่เขาเปิดประเทศเลย เพราะเขาหากินกับการท่องเที่ยว เปิดประเทศโดยวิธีป้องกัน คือใครเข้าประเทศก็ตรวจหาเชื้อเลย นั่นจึงเป็นระบบป้องกันมากกว่าระบบควบคุม ซึ่งการควบคุมมันมีราคาแพง ต้องใช้เจ้าหน้าที่ และเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ใช่ว่าจะมีความรู้ไปทั้งหมด จึงทำให้การควบคุมแพงกว่าการป้องกัน ซึ่งวิธีการป้องกันนั้นมันเปิดเศรษฐกิจด้วย แต่วิธีการควบคุมเป็นการปิดเศรษฐกิจทั้งหมด คำถามประเด็นหลัก อยากเห็นเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้และหลังโควิดเป็นอย่างไร คำตอบจากคุณทักษิณอยากเห็นประเทศไทยใช้ระบบป้องกันให้ความรู้กับประชาชนอย่างชัดเจนอย่าตกใจอย่ากลัวแล้วป้องกันการ์ดอย่าตกเท่านั้นผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางก็ให้อยู่บ้านก็จะเป็นการป้องกัน อีกทั้งเศรษฐกิจก็เปิดประชาชนก็ไม่เครียดสามารถออกไปทำมาหากินได้ วันนี้ต้องหาความพอดีระหว่างความเป็นอยู่กับการป้องกันโรคซึ่งจะเป็นวิธีไหนก็แล้วแต่รัฐบาลแต่ละรัฐบาลจะคิดบางทีเขาทำไปอาจจะมีเหตุผลของเขาซึ่งผมก็ไม่อาจรู้ได้ถ้าดูจากภายนอก อาจเห็นเศรษฐกิจดีกว่านี้ฉะนั้นต้องให้เศรษฐกิจเปิด ตลาดมันเดินไปได้ไม่เช่นนั้น คนหาเช้ากินค่ำจะอยู่กันลำบากดังนั้นต้องมีความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจกับการป้องกันไม่ใช่การควบคุมนั่นจะเอาไม่อยู่เพราะเชื้อโรคมันไม่เชื่องแล้วเราก็ต้องมาใช้กำลังคนใช้เงินจำนวนมากเราต้องเข้าใจว่าวันนี้เรามีปัญหาเชิงโครงสร้าง เนื่องจากว่าหนี้สาธารณะ หนี้ครัวเรือนสูงขึ้นการกระจายรายได้ยังไม่ดีพอช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยมีสูงโอกาสสำหรับคนระดับล่างไม่ดีพอดังนั้นต้องสร้างโอกาสให้กับคนเหล่านี้อย่างคนระดับล่างที่ประกอบอาชีพเกษตรเราต้องให้โอกาสด้านการเกษตรดูแลเรื่องอุตสาหกรรมรายย่อยและรายกลางด้านการศึกษาในระยะยาวเพราะการศึกษาของเรามันล้าหลังโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเตรียมระบบการศึกษารองรับเพื่อผลิตแรงงานเพื่อรองรับอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนไปถ้าไม่ทำตรงนี้ก็จะมีการย้ายฐานผลิต ซึ่งโครงสร้างทางเศรษฐกิจเราต้องยกเครื่องหมดเลยเพราะเป็นโครงสร้างระบบโบราณระบบก่อนอนาล็อกด้วยซ้ำ ฉะนั้นเราต้องรีบปรับโครงสร้างโดยด่วนตั้งแต่ระบบการศึกษาการผลิตแรงงานเราต้องรู้เท่าทันต่างประเทศวันนี้ปลาใหญ่กินปลาเล็กปลาเร็วกินปลาช้ามันเป็นระบบทุนนิยมธรรมดาที่หนีไม่พ้นจะชอบหรือไม่ชอบก็ต้องเรียนรู้การอยู่ร่วมกับมันวันนี้ต่างประเทศยื่นแขนขาผ่านคำว่าแพลตฟอร์มมาหากินจนถึงบ้านเราล้วงลับข้อมูลล้วงทั้งกระเป๋าทั้งข้อมูลวันนี้ถ้าเราไม่รู้เท่าทันก็จะโดนกินหรือปลาใหญ่ในกรุงก็จะกินปลาเล็กในต่างจังหวัดซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของทุนนิยมแต่เราจะทำอย่างไร ที่จะให้เรื่องธรรมดาเรานี้มันไม่เอาเปรียบคนด้านล่างจนเกินไปนั่นก็คือการสร้างความแข็งแรง ประเด็นคำถามมองอย่างไรกับการปฏิรูประบบราชการในประเทศไทย คำตอบจากคุณทักษิณ ทุกวันนี้ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ดังนั้นจะปฏิรูปข้าราชการต้องใช้คนให้น้อยลง ใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้มากขึ้น ก็จะทำให้ระบบของการทุจริตลดน้อยลง และการปรับปรุงระบบบริหารก็จะง่ายขึ้น เพราะเราสามารถตรวจสอบผ่านระบบคอมพิวเตอร์ได้ เราต้องสร้างแพลตฟอร์มของเราขึ้นมา โดยให้คนรุ่นใหม่ทำแพลตฟอร์มขึ้นมา ถ้าแข็งแรงแล้วก็มีการเจรจาต่อรอง บางทีเราอ่อนแอเกินจนกว่าที่เราจะเจรจา ซึ่งเราก็จะเห็นทุกอย่างเป็นขนมหวาน แต่ที่จริงแล้วมันเป็นยาพิษ ดังนั้นเราต้องสร้างของเราเองให้แข็งแรง นั่นคือการส่งเสริมการทำแพลตฟอร์มของคนรุ่นใหม่ โดยต้องเข้าใจว่าวันนี้ เราไม่สามารถทำการค้าแบบอนาล็อกได้เหมือนเดิมแล้ว หลังโควิดนี้เราจะเห็นพฤติกรรมของมนุษย์เปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนอย่างที่แรกคือ work from home ใช้คนงานน้อยลง ราคาถูก 2. เรียนที่บ้าน ซึ่งที่อเมริกา เขาไม่ได้ถามหาใบปริญญาเวลาไปสมัครงาน แต่จะถามหาประสบการณ์ ฉะนั้นต่อไปใบปริญญาจะสำคัญน้อยลง วันนี้ของเราแข่งกันเอาใบปริญญามาปิดฝาห้องเยอะๆ แต่ถามว่าได้อะไรไหม ก็จะได้เป็นปริญญา หรือบางคนได้ใบปริญญาและได้ความรู้ บางคนได้ปริญญาได้ตำราหนังสือ แต่มีบางคนได้ปริญญาได้ทาเลนต์มา มันมีน้อย ดังนั้นเขาส่งเสริมให้ทำจริง และเรียนรู้จากประสบการณ์ดีๆ และวิธีการเรียนก็จะเปลี่ยนไป Shop from Home นั้นก็จะมีมากขึ้น ต่อไปศูนย์การค้าใหญ่ๆ ก็จะเป็นที่เดินเล่น แล้วซื้อของออนไลน์แทน และช่วงต่อไปนั้นจะทำมาหากินยากขึ้น จะมีหลายประเทศเขาสร้างระบบป้องกันตัวเอง แล้วเห็นแก่ตัวมากขึ้น ประเด็นคำถาม วันนี้เสถียรภาพการเมืองไทยยังไม่นิ่ง การเมืองไทยเป็นอย่างไร คำตอบจากคุณทักษิณ วันนี้ประเทศไทยต้องรู้เท่าทันระบบทุนนิยม และต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วนำทุนนิยมรวม ทั้งต้องเอาระบบการศึกษา และการเมืองดักล่วงหน้า อย่างประเทศจีนก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเศรษฐกิจอันดับ2ของโลก และคิดว่าในอนาคตจะแซงสหรัฐอเมริกาได้ เพราะเขาเอาคนฉลาดที่ไปอยู่ต่างประเทศ กลับมาประเทศ จีนรู้ว่าอเมริกาจะทำอะไร เขาจึงรู้ว่าเขาต้องทำอะไร ประเทศไทยเราไม่ได้เป็นประเทศที่เล็ก เพียงแต่ไม่ได้ใหญ่มาก เราอย่ามัวแต่อยู่กับเรื่องเก่าๆ ที่เคยสำเร็จ ความสำเร็จในอดีตไม่จำเป็นต้องส่งผลความสำเร็จไปถึงอนาคต ดังนั้นจะต้องปรับตัวตลอดเวลา เพราะสัตว์โลกต้องมีการปรับเปลี่ยนต่อสิ่งรอบตัว ประเด็นคำถาม การพัฒนาคนไทยต้องเดินไปด้วยกัน แต่วันนี้คนในประเทศยังมีหลายสิ่งที่มองไม่ตรงกัน ตรงนี้จะเป็นปัญหาในการพัฒนา หรือรัฐบาลต้องปรับปรุงอะไรหรือไม่ คำตอบจากคุณทักษิณ ตอนผมเป็นนายกรัฐมนตรี ผมอ่านหนังสือ และพบว่าถ้าใครคิดจะเปลี่ยนแปลง จะต้องเล่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงให้ประชาชนเข้าใจ และเดินไปด้วยกัน ว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนี้มันดีอย่างไร เมื่อประชาชนคิดเป็น เห็นด้วย และคล้อยตาม ก็จะเดินตามได้อย่างดี แต่เราจะไปสั่งเขาไม่ได้ โลกยุคใหม่ ยุคที่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กที่แข็งแรง ประชาชนเรียนรู้ได้หลายแหล่ง เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเป็นความจริง ต้องรู้จริง อย่าโกหก อย่าเอาเรื่องรู้ไม่จริงมาพูด เพราะทุกอย่างมีการบันทึกไว้หมด การรู้จริงและพูดจริง เป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการ เขาพร้อมเดินตามสิ่งที่เป็นอนาคตของพวกเขา เราจึงต้องทำให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นประโยชน์ต่อพวกเขา ประเด็นคำถาม แต่การเมืองเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้คนเดินไปด้วยกัน หรือสามารถขับเคลื่อนประเทศไปด้วยกันได้ คำตอบจากคุณทักษิณ อันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว เพราะการบริหารประเทศนั้น จะต้องถูกนำโดยฝ่ายการเมือง ดังนั้น ฝ่ายการเมืองต้องมีคุณภาพ และถ้าการเมืองดี คุณภาพของคนก็จะเข้ามาได้มากขึ้น แต่ถ้าการเมืองไม่ดี คนที่มีคุณภาพก็จะถอยลงไป ไม่อยากเข้ามา ดังนั้นการเมืองจะต้องแข็งแรง การเมืองต้องมีความเป็นธรรม และเป็นประชาธิปไตยจริงๆ เพราะถ้าการเมืองไม่เป็นธรรม คนดีก็ไม่กล้าเข้ามา ประเด็นคำถาม เรายังมีความหวังว่าจะมีคนที่เก่งและดีเข้ามาบริหารประเทศหรือไม่ คำตอบจากคุณทักษิณ ต้องอยู่ที่ว่ารัฐธรรมนูญเป็นอย่างไร และรัฐธรรมนูญนั้นจะอยู่คงทนหรือไม่ เพราะรัฐธรรมนูญเราเปลี่ยนบ่อยๆ กว่ากฎหมายธรรมดาด้วยซ้ำ ถ้าเราได้รัฐธรรมนูญที่ดีและแข็งแรง ไม่มีการฉีกรัฐธรรมนูญเรื่อยๆ ตนคิดว่าการเมืองก็จะแข็งแรง ประเด็นคำถาม ขณะนี้เราก็อยู่ในกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มีอะไรแนะนำหรือไม่ คำตอบจากคุณทักษิณ ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจริงๆ ถ้ายึดเอารัฐธรรมนูญปี 2540 เป็นหลักแล้ว ปรับเอาจากรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 นี้จะง่ายและเร็วขึ้น แต่ก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ ที่เมื่อได้เปรียบอยู่แล้ว ก็ไม่อยากให้ความได้เปรียบนั้นหายไป ก็อยากรักษาความได้เปรียบนั้นไว้ รัฐธรรมนูญก็เลยกลายเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมืองแต่ถ้าคิดว่าเรากำลังร่วมกันทำรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพื่อประเทศของเราในระยะยาวเพื่ออนาคตของลูกหลานเด็กวันนี้สามารถเข้าดูระบบการศึกษาที่ตัวเองกำลังเรียนอยู่ดูระบบการสร้างงานในอนาคตที่ตัวเองเป็นอยู่แต่ในวันนี้มองไม่เห็นอนาคต ตรงนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญถ้าเด็กมองเห็นอนาคตได้ก็จะมีคนมาคอยผลักดันให้ประเทศก้าวหน้าต่อไปได้แต่ถ้ามีความขัดแย้งกันอยู่เรื่อยๆเด็กก็มองไม่เห็นอนาคต วันนี้เราไม่สามารถปกปิดเด็กได้ว่าอย่ารู้เรื่องนั้นอย่ารู้เรื่องนี้เขาสามารถรู้ได้หมดจากการค้นคว้า ผู้ใหญ่วันนี้จึงต้องอยู่บนโลกของความเป็นจริงอยู่กับโลกที่อนาคตจะเปลี่ยนไปต้องเข้าใจว่าอนาคตจะไปตรงไหนแล้วอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงนี้อย่าไปอยู่บนโลกแห่งอดีตมากนักแม้อดีตจะเป็นสิ่งที่เราควรเรียนรู้แต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราคาดหมาย ดังนั้นเรียนรู้ได้แต่อย่าหลงไหล ประเด็นคำถาม มองการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนในช่วงนี้อย่างไร คำตอบจากคุณทักษิณ ผมคิดว่าการที่คนมารวมตัวกันแล้วสะท้อนความคิดเห็นเป็นสิ่งที่ควรรับฟังแต่อะไรทำได้หรือทำไม่ได้ก็ต้องอธิบายกันไปบางครั้งไม่ฟังเกินไปก็ทำให้เกิดการต่อต้านแต่ถ้าฟังมากไป โดยไม่มีเหตุไม่มีผลก็ไม่ได้ทุกอย่างมีเหตุมีผลดังนั้นใครพูดอะไรก็มาฟังถ้าทำได้ก็ทำถ้าทำไม่ได้ก็ต้องอธิบายต้องมีการส่งสารที่ชัดเจนด้วย ประเด็นคำถามเหตุใดจึงโดนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงม็อบ คำตอบจากคุณทักษิณถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วคิดไม่ออกก็ต้องคิดถึงผมไว้ก่อนอยู่แล้วนี่10 กว่าปีแล้วนะลำพังผมอยู่เมืองนอกค่าใช้จ่ายก็สูงอยู่แล้วก็ต้องทำมาหากินอยู่เมืองนอกแล้วถามว่าผมได้อะไรบางทีบางครั้งคนก็ว่าไปเรื่อยเปื่อยมันไม่เกี่ยวกับผมชีวิตผมนั้นเป็นชีวิตที่อิสระแล้วเพียงแต่ว่าใจมันยังรักประเทศอยู่ห่วงใยประชาชนไม่อยากให้เขาลำบากเท่านั้นเองยังเคารพสถาบันสูงสุดอยู่ตลอดเวลาไม่เปลี่ยนแปลง ประเด็นคำถาม ทำไมจึงยังมีข่าวตั้งรัฐบาลแห่งชาติหรือรัฐบาลปรองดองอยู่ตลอดเวลา คำตอบจากคุณทักษิณ บ้านเรามองทุกอย่างให้เป็นการเมืองหมดใครอยากปล่อยข่าวอะไรเพื่อเกิดประโยชน์อะไรก็ปล่อยเป็นการเมืองไปหมดการเมืองเยอะไปแต่การบ้านน้อยไปถ้าการเมืองน้อยกว่านี้แล้วการบ้านมากกว่านี้ประเทศก็คงจะดีแม้กระทั่งไปนั่งกินกาแฟตอนเช้าก็ยังคุยแต่เรื่องการเมือง ประเด็นคำถามอยากฝากอะไรถึงรัฐบาลโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจหรือไม่ เราต้องยอมรับว่าประเทศไทยของเราเรื่องการท่องเที่ยวเป็นหัวใจสำคัญความเป็นคนไทยเรามีน้ำจิตน้ำใจในการต้อนรับและให้บริการคนเป็นอย่างดีคนก็เลยอยากมาเที่ยวเมืองไทยเมื่อเรามีดีอยู่แล้วตรงนี้ควรเป็นเรื่องที่เราต้องส่งเสริมส่วนเรื่องการส่งออกนั้นเราต้องถามว่าส่งออกอะไรไม่ต้องไปเน้นปริมาณแต่ต้องเอาคุณภาพที่ได้เนื้อ บางทีส่งออกได้ไม่กี่ตังค์ที่เหลือเป็นของเขาหมดอย่างไรก็ตามตอนนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนใหม่แล้วเราต้องมีส่วนเข้าไปในเทคโนโลยีตรงนั้นด้วย โดยเฉพาะการใช้ AI เมื่อเรารู้อยู่แล้วเราก็ต้องเริ่มสอนเด็กให้รู้จัก AI มากขึ้น เมื่อเราเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน เราก็ต้องทำให้ชัดเพื่อที่จะรักษารายได้ของประเทศบุกยังไม่พอเราต้องรู้จักตั้งรับด้วยคือแพลตฟอร์มอันไหนที่เข้ามากินเราเยอะไปเราจะจัดการอย่างไร เราจะสร้างแพลตฟอร์มไหนให้ไปชน การส่งเสริมเด็กๆสำคัญวันนี้เขาเรียนรู้ได้เร็ว อย่างน้องไปลูกชายนายกยิ่งลักษณ์เขามาเรียนต่อมหาวิทยาลัยในอังกฤษผมนั่งคุยกับเขาทั้งที่เพิ่งจบ high school แต่องค์ความรู้เหมือนจบปริญญาโทแล้ว เพราะเขาเรียนรู้สมัยคนรุ่นเรามีข้อมูลเข้าไปในหัวเขามากกว่าคนรุ่นเราคนรุ่นเราหมายถึงผมนะไม่ใช่พวกท่านทั้งหลายจริงๆประเทศไทยเราทำได้เหมือนต่างประเทศหมดอย่าง Facebook เราเองก็สามารถทำของประเทศไทยได้ วันนี้ Facebook รู้นิสัยคนไทยมากกว่ารัฐบาลไทยอีกเพราะเขารู้ว่าวัยขนาดไหนนอนหรือตื่นกี่โมงชอบหรือไม่ชอบอะไรวันนี้ที่บริษัทโฆษณาเจ๊งเพราะยิงปืนลูกซองยิงสาดกระสุนเต็มไปหมดแต่ไม่ตายสักคนแต่ระบบนี้ยิง sniper รู้ว่ากลุ่มลูกค้าคนไหนชอบอะไรจึงยิงเข้าไปถูกจุด โดยใช้ระบบ AI เข้ามาช่วย ประเด็นคำถามมองการเมืองปี 2564 อย่างไร คำตอบจากคุณทักษิณ ก็คงไม่ไปไหน จนกว่าข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมจะได้รับการแก้ไขในมุมกว้างและทำให้การเมืองเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งการเมืองจะเปลี่ยนแปลงได้ ก็อยู่ที่ไบเบิลของมันก็คือรัฐธรรมนูญ ประเด็นคำถาม อะไรที่จะทำให้ประเทศไทยหลุดจากหล่มไปสู่อนาคตมีข้อเสนอให้รัฐบาลว่าจะต้องทำอะไรเพื่อให้มีอนาคตที่ดีกว่านี้ คำตอบจากคุณทักษิณโครงสร้างการบริหารจัดการจะต้องเป็นโครงสร้างที่เอื้ออำนวยให้เกิดคนที่มีคุณภาพ เข้ามาทำหน้าที่บริหาร ถ้าเป็นระบบการเมืองที่อ่อนแออย่างนี้ จะมีโควต้าในโควต้านั้นๆ ก็จะมีคนคุมโควต้าอยู่ จะกลายเป็นว่าเราไม่สามารถจัดการอะไรได้ สังเกตได้จากสมัยที่พรรคไทยรักไทยได้รับชัยชนะมาก ทำให้เราเลือกคนได้เยอะขึ้น จึงทำให้เราได้คนที่สามารถบริหารจัดการได้มาช่วยทำงาน อันนี้อยู่ที่การเมืองไม่ได้อยู่ที่ตน เพราะตนไม่ได้เป็นคนเก่งกาจอะไร แต่เป็นจังหวะที่รัฐธรรมนูญแข็งแรง เราต้องทำให้โครงสร้างทางกฎหมาย หรือรัฐธรรมนูญเอื้ออำนวย ให้คนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยบริหารจัดการประเทศ ต่อมาคือต้องสร้างบรรยากาศเศรษฐกิจให้เกิดการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจมากขึ้น มีกิจกรรมที่ทำให้คนสามารถทำมาหากินได้ แล้วค่อยพัฒนาคุณภาพทางเศรษฐกิจให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นต่อไป จากนั้นขั้นตอนต่อไปคือการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ให้ช่องว่างทางรายได้ลดลง โดยระยะยาวที่ต้องเริ่มต้นเลย คือเรื่องของระบบการศึกษา ในเรื่องของเทคโนโลยีที่ต้องเร่งปรับปรุงโดยด่วน สุดท้ายคือต้องทำทุกเรื่องด้วยความรู้เท่าทันทุนนิยมโลก และต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยี ที่จะเข้ามาแย่งชิงผลประโยชน์ให้กับประเทศ ประเด็นคำถาม ยังมีคนในตระกูลชินที่จะเข้ามาลงเป็นผู้นำการเมืองอีกหรือไม่ คำตอบจากคุณทักษิณ พอก่อนครับ ทักษิณหัวเราะ ตอนนี้คงต้องร้องเพลงเจ็บนี้อีกนาน ประเด็นคำถาม ท่านออกจากประเทศไปนาน ได้มีการพูดคุยกับนางสาวยิ่งลักษณ์หรือไม่ ว่าเมื่อไรจะกลับมา คำตอบจากคุณทักษิณ ถามว่าอยากกลับประเทศหรือไม่ ผมอยากกลับมาเลี้ยงหลานของผม วันนี้ผมมีหลาน3คน และกำลังจะมีคนที่4ในเดือนหน้านี้แล้ว ผมแก่แล้ว อยากเลี้ยงหลาน ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ตอนนี้ใครอยากจะขอคำปรึกษา หรืออะไรก็ตาม ในฐานะที่ผมเคยเป็นอาจารย์เก่า ผมชอบอธิบายและสอนคนอยู่แล้ว ผมก็สามารถทำหน้าที่พวกนี้ได้ แต่เรื่องการเมืองนั้น ผมแก่แล้ว วัย 72 จะไปนั่งทำการเมืองอะไรอีก มีแต่ห่วงบ้านเมืองเท่านั้นเอง แต่จะกลับเมืองไทยเมื่อไหร่นั้น ไม่ใช่ผมเป็นคนกำหนด ผมไม่ได้เป็นคนกำหนด ประเด็นคำถาม แต่อยากกลับใช่หรือไม่ คำตอบจากคุณทักษิณ แน่นอน ผมอยากเลี้ยงหลาน วัยของผมนี้ เรียกว่าวัย รักลูก หลงหลาน ประเด็นคำถาม อยากให้อวยพรปีใหม่ให้คนไทย คำตอบจากคุณทักษิณ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่คิดว่าตนยังมีคุณค่าต่อประเทศอยู่ ตนอยากฝากว่าปีใหม่นี้เป็นปีที่หนักหน่อยเพราะโลกทั้งโลก ระบมกับโรคระบาดนี้ถึงแม้จะมีวัคซีนแต่คน 100% ก็ไม่สามารถฉีดวัคซีนได้หมดบางประเทศก็ยังไม่สามารถให้วัคซีนฟรีกับประชาชนได้ดังนั้นโรคมันทำให้โลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะก็เลยอยากบอกกับทุกคนว่าอย่าประมาทอยากให้ทุกคนอยู่ให้แข็งแรงให้ปลอดภัยต้องหมั่นออกกำลังกายกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะอย่ากาดตกและรีบทำมาหากินพยายามเรียนรู้ใหม่จากแหล่งความรู้ต่างๆเพื่อให้ตัวเองปรับตัวทำมาหากินได้ความอดทนและความพยายามเท่านั้นที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในโลกใหม่ทั้งนี้ขอให้คนไทยทุกคนที่ผมรักและคิดถึงพบสิ่งดีๆและพบสิ่งที่เป็นปัจจัยที่จะทำให้ตัวเองทำมาหากินได้ในโลกยุคใหม่และอยู่รอดไปกับมันให้ได้ขอให้ทุกคนแข็งแรงปลอดภัยและเอาชนะทางเศรษฐกิจได้ทุกคน